สวัสดีครับเพื่อนๆชาวผญ๋าลายคำทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้างแจ่มฟ้านะครับ ที่จังหวัดลำพูนนี่เองนะครับ ผมจะบอกว่าวันนั้นผมไลฟ์สดไปทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีคนถามมาถึงเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะจะอยู่ถึงวันไหนอะไรยังไงนะครับ เรามาเจอกับของจริงตรงนี้เลยดีกว่า วันนี้ที่ทำเป็นคลิปให้เลยนะครับ ก็คือพี่เล็กคาวบอยพี่เล็กคาวบอยนะครับนี่ดูหน้าชัดๆดูหน้าพี่เล็กชัดๆนะครับ
สวัสดีครับ
หล่อขนาดนี้นะครับใช่ไหมฮะ พี่เล็กไปทำอะไรมาหน้าตาเหมือนเดิมครับพี่ <laughs> นะครับพี่เล็กทำกระเป๋าหนังนะครับ เป็นหนังทำมือทั้งหมดเขาเรียกว่างาน handmade ผมเชื่อว่ามีคนหลายคนแฟนๆผญ๋าลายคำแล้วก็คนที่ได้ชมอยู่ตอนนี้คงจะชอบนะครับ กับงาน handmade แบบนี้นะครับ มันมีซองหลายซองแต่ที่วันนั้นเนี่ยที่ผมประทับใจที่สุดคือซองนี้ครับ หลายคนบอกว่าโอ้โห จะพกอะไรเนี่ย อันนี้พกได้ครับ คุณสามารถพกได้พ่อบ้านทั้งหลายนะครับ ใครไม่กลัวเมียนะครับ ต้องพก เวลาที่พูดถึงปุ๊บพอเมียบอกขอตังค์ปุ๊บโมโหชักออกมาเลยอย่างนี้นะพี่ชักออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวโอนให้ <laughs> อันนี้คือที่ใส่โทรศัพท์นะครับ ที่ใส่โทรศัพท์ ที่พี่เล็กเขาทำออกมานะครับ ก็คือคาวบอยอะครับเมื่อก่อนเขาใส่ปืนนะพี่นะเป็นซองปืน
ครับใช่ครับ
แต่ว่าประยุกต์จากซองปืนมาทำเป็นอย่างนี้นะครับ พี่เล็กเขาไม่ทำซองปืนนะครับเขาทำแต่ซองใส่กุญแจใส่แว่นตาแต่
สองปืนก็มีทำถ้าสั่ง
อ๋อต้องสั่งนะครับ
ครับ
ผมว่าจะไปใส่ปืนอัดลมพี่ <laughs> ปืนฉีดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอาปืนฉีดน้ำได้
อันนี้เป็นกระเป๋าที่สาวๆวัยรุ่นชอบใช้นะครับ สาวๆวัยรุ่นชอบใช้ มันจะเป็นกระเป๋าใส่แล้วก็อันนี้หนังนิ่มมาก พี่อันเท่าไหร่เนี่ยอันนี้
50 บาทครับ
เนี่ย50 บาท จริงๆพี่เล็กน่าจะติดแบรนด์ซะหน่อยนะครับพี่
อ๋อติดแบรนด์เป็นของโหลครับ
เนี่ยเห็นนะ ติดแบรนด์เป็นของโหลใช่ไหม
ใช่ครับ
นะอันนี้เป็นของ handmade นะครับ นี่เป็นกระเป๋าใส่นามบัตรนะครับ name card นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือพี่เขามาที่นี่เนี่ย ผมซื้อพวงกุญแจผมชอบเพราะมันเหนียวมากเลย นี่อย่างเงี้ย20 บาทเองนะ อย่างเงี้ย นี่คือแบบไม่ได้เชียร์มั่วซั่วนะ เพราะเราใช้จริงนะครับ ผมซื้อไป 3-4 อันเลยนะครับกุญแจบ้านผมมีหลายชุดนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม วันนั้นเนี่ย ผมกับตุ๊กตาแล้วตุ๊กตาถือกล้องอยู่หลังกล้องนี้นะครับ ผมกับตุ๊กตาเนี่ย ล็อกบ้านกันนะครับกุญแจเรามีทั้งหมด3ชุดนะครับ ผมก็เลยถามตุ๊กตาว่า ตุ๊กตากุญแจรถอยู่ไหนนะครับ เอ้ยกุญแจบ้านอยู่ไหน เราจะเข้าบ้าน สรุปว่ากุญแจบ้านอยู่ในรถอ่ะแล้วกุญแจรถอ่ะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านนะ <laughs> สรุปก็คือต้องไปหาในรถ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะมีกุญแจสำรองของรถยนต์นะครับ ผมก็เลยเอาไว้3ชุดก็คือชุดหนึ่งไว้ในรถ ชุดหนึ่งไว้ในบ้าน ชุดหนึ่งไว้บ้านอีกที่หนึ่งเผื่อเราลืมนะครับ และที่สำคัญคือพี่เขามีซุ้มให้ถ่ายรูปตรงนี้นะครับแจ่มฟ้าเขาให้มีซุ้มถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะครับ เอ๊ะตอนนั้นผมเห็นพี่เอาปืนยาวมาด้วยเนาะ
มีครับมีกระบอก
อ๋อมีปืนยาว
นี่ครับซ้ายมือ
ไว้ให้ถ่ายรูปนะครับ
เสาซ้ายมือ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมขออนุญาตไม่ยกขึ้นมาก็แล้วกันนะครับ แต่นี่มีแส้ด้วยนะครับ มีแส้ฟาดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฟาดเมียผมดูก่อนว่ามันเจ็บไหม <laughs> อ่ะใครชอบขี่ม้าทางนี้เลย นะเด็กๆมาขี่กันเยอะนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนพี่เล็กนะครับ เครื่องหนัง handmade นะครับเนี่ยให้ดูหน้าพี่เล็กอีกทีนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมมาอุดหนุนนะจ๊ะ